เราจะเริ่ม เปิดข้างรองเท้านะครับ นี้เนี่ยกาวมันเสื่อมแล้วเนี่ยครับ What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้ทุกคนเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับ เราจะมาทำการผ่ารองเท้า Air Force One นะครับชำแหละเปิดพื้นมันออกมาเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีระบบแอร์ซ่อนอยู่จริงหรือเปล่านะครับที่มาของคลิปนี้นะครับ คือเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ ผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับ most iconic sneaker นะครับ หรือว่า 5 รุ่นรองเท้าในตำนานที่ทุกคนควรมีนะครับ แล้วก็ผมก็ไปท้าคนดูไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดคลิปนั้นถึง 700 ไลค์นะผมจะผ่า Air Force One ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นกันใช่ไหม ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงแบบ 700 ไลค์เดี๋ยวผ่า Air Force One โชว์เลย 700 ไลค์ผ่าโชว์เลย700 ไลค์ผ่าโชว์เลยเอามีดมากรีดแล้วผ่าแล้วด้วยและคลิปนั้นก็ตอนนี้ 1,400 กว่าไลค์แล้วนะครับ <laughs> วันนี้เลยต้องกลับมารับคำท้าคนดูนะครับ ว่าผมจะมาผ่ารองเท้าให้ทุกคนเห็นนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอารองเท้ามือหนึ่งป้ายแดงมาผ่านะรู้สึกเสียดายนะครับผมเลยเอารองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือเป็นรองเท้าเก่าเก็บของผมเองนะตัวนี้คือ Nike Air Force One 07 Premium Leather นะครับ ตัวนี้คือรุ่นเป็นทำพิเศษเนาะเป็น PRM นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันจะเป็นหนังที่เกรดค่อนข้างดีนะครับ เป็น Tumble Leather นะครับ สีเทาเนาะ แล้วก็บวกกับมี หนังงูนะครับ ที่ลวดลายเหมือนหนังงูหนังจระเข้เนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ Heel Counter เนาะ และ insole ก็จะเป็นแบบสีเทานะครับ อายุประมาณ 10 ถึง 15 ปีนะครับ เป็นคู่แรก ๆ เลยที่ผมเข้ามานะครับ ก็เป็นยุคแบบ Nike SB ครับ ยุคที่ 15 ปีที่แล้วที่ผมเริ่มสะสมรองเท้า เริ่มเข้ามาสนใจ sneaker นะครับ คู่นี้ก็ถือว่ามี story แล้วก็มีความสำคัญกับผมนะครับ แต่ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ทิ้งอยู่ในตู้นะครับ เป็นเวลา 10 กว่าปีแล้วไม่ได้ใส่เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งเป็น 2 เคสเนาะ เคสแรกคือเราจะมาดูกันว่าระบบพื้นเนี่ยไอ Air Force One เนี่ยมันมีแอร์จริงหรือเปล่า แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ผมผ่าออกมาเนี่ยคือรองเท้าคู่นี้มัน 10 ปีแล้วแล้วมันนอนตู้ไม่ได้ใส่เลยนะครับ เราจะมาดูว่าในกรณีที่เราเก็บรองเท้าเราไม่ได้ใส่เนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ยมันเริ่มกาวมันเสื่อมแล้ว แล้วก็พื้นเหลืองกาวเสื่อม แล้วก็มีเศษขนมปังนะครับ มาดูกันนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ยเราก็วางทิ้งไว้เฉยๆในตู้เนี่ยมันก็จะเกิดแบบสภาพแบบนี้เลยนะ ถือว่าคลิปนี้ก็มาเป็นกรณีศึกษาเนี่ยเนาะไม่ได้แค่ผ่าเอามันด้วยนะครับถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับ กดไลค์มาคนละ1ทีนะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับ อีกคนละ1ทีนะฮะถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเรามาเตรียมอุปกรณ์ผ่ารองเท้ากันนะครับ ไปดูกัน let's go และคลิปนี้นะครับเราก็มีสปอนเซอร์เช่นกันนะครับ นั่นก็คือ So Dope นะครับ แผ่นโซกันรอยป้องกันพื้นรองเท้า ความหนา 0.9 มิลลิเมตรแผ่นโซใหญ่มากๆ ติดได้ถึงไซส์รองเท้า 15 US นะครับ ชุดละ 600 บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมากๆ พร้อมบริการติดตั้งฟรีทุกคู่ ใครที่ติดไม่เป็น ไม่มีอุปกรณ์ หรือว่าติดแล้วกลัวรองเท้าพังไม่เป็นไรนะครับ สามารถส่งรองเท้าที่เพื่อนๆรักนะครับ ไปติดได้ที่ร้านโซโดบหรือยังสามารถเรียกบริการให้มาติดถึงที่บ้านได้เลย โอ้โห สะดวกมากๆนะครับ และผมบอกเลยว่างานติดละเอียดมากๆ รอยตัดคม มืออาชีพสุดๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบทักไปซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับ แผ่นโซพื้นรองเท้าป้องกันรอยติดฟรีทุกคู่นะครับ ต้อง So Dope Official เท่านั้นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีการเริ่มเลาะได้แล้วนะครับ วิธีการของผมเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้ไอตัวกรรไกรเนี่ย กรรไกรเลาะได้เสื้อผ้าเนี่ยแบบนี้ฮะ นะฮะ เราจะเริ่ม เปิดข้างรองเท้านะครับ คู่นี้เนี่ยกาวมันเสื่อมแล้วเนี่ยครับเศษขนมปังหล่นเต็มเลยเราจะถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหเห็นเศษขนมปังไหมนี่คือรองเท้าที่มันเก่ามากๆแล้วโฟมกาวข้างในมันเสื่อมแล้วมันเกาะเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะครับ มันไม่มีความเป็นกาวแล้วนะครับ มันเป็นผงหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลาะนะครับ แงะข้างๆแล้วก็เลาะออกมาทีละด้ายทีละด้ายนะครับ รอบๆรองเท้าแล้วเราก็จะแยกบริเวณ upper กับพื้นนะครับ ออกมานะครับ โอ้โห ดูเพื่อนๆเห็นไหมฮะในกล้องเห็นเนาะทำกันเลย let's go โอ้โห ใส่ขนมปังเยอะมากนะครับ เรียบร้อย ได้เริ่มหลุดแล้วนะครับ โอ้โห ผมเห็นแล้ว รองเท้าแบบ ยางตายหมดแล้วอ่ะ เหลืออีกประมาณ10กว่ารูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกมาแล้ว upper ตอนนี้กำลังจะแยกกับ midsole แล้วนะครับ โอ้โห เศษขนมปังนะครับ เต็มเลย ทำนึงนะ นี่ให้ดู แยกหมดแล้วเศษขนมปังแบบ ดูเศษขนมปัง โอ้ my god เยอะมากแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัด เหลือบริเวณ toe box อีกนิดนึงนะฮะ ประมาณ 7-8 ได้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไม กาวมันเสื่อมแล้วเป็นแบบโฟมมันกลายเป็นผงไปแล้วนะครับพื้นยางและกาวมันก็แบบหมดสภาพไปแล้วทำไมรองเท้ามันไม่แยกออกมาจากกันนะครับเพราะว่าวิธีการเย็บของ Air Force One เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Air Force One Dunk หรือ Air Jordan 1 เนี่ยมันเป็นการ stitching นะครับขึ้นรอบตัวแบบ fully เลยครับรอบตัวรองเท้าทำให้ไม่ว่ากาวจะเสื่อมพื้นยางจะแตกจะหักแล้วยังไงอายุยังไงนะครับมันก็จะยังยึดติดกันนะครับแต่ตอนนี้ข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมออกมาให้ดูนะครับ นี่คือ upper นะครับ นี่คือ upper Air Force One ตอนนี้คือแบบ สภาพเนี่ยเอาไป swap sole swap ได้นะครับอันนี้ผมวางตรงนี้ก่อนนะครับสิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยก็คือ ความแบบขนมปังนะครับ ของพื้นรองเท้าหมดสภาพแล้วกลายเป็นผงไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆดู นี่ครับ แปลว่าคู่นี้นะครับมันมียางที่เป็นยางแท้ 100% เนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ยอันนี้ ไม่เสื่อมสภาพนะครับพื้นรองเท้าเนี่ยไม่เสื่อมแต่ตรงเนี้ยมีส่วนผสมของโฟมกับกาวนะครับทำให้มันเป็นผงนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะถามว่าแล้วแอร์อยู่ไหนครับแอร์อยู่นี่ครับ ชิ้นแอร์ที่หลงเหลืออยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ เศษซากอารยธรรมนี่คือแอร์นะครับ นี่คือแผ่นแอร์นะครับที่เคยอยู่ในพื้นรองเท้านะครับนี่ มันบีบได้นะแต่ตอนนี้ไม่มีลมแล้วมันแตกหมดแล้วครับหมดสภาพแล้ว ด้านหลังเป็นรูแล้วครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Air Force One นะครับมันมีแผ่นแอร์เล็กๆอยู่กลางพื้นรองเท้านะครับนี่ฮะนี่คือ upper ของ Air Force One ที่ไม่มีพื้นรองเท้านะครับเหมือนรองเท้าสตั๊ดไหมเอาไปทำรองเท้าสตั๊ดได้เลยวะเปลี่ยนพื้นรองเท้าเป็นรองเท้าสตั๊ดคือสภาพยังดีมากๆเลยครับสรุปแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องผ่า ครึ่งตัวพื้นรองเท้าแล้วนะครับเพราะว่าโฟมและกาวมันก็กลายเป็นผงแล้วทำให้ผมได้แผ่นแอร์นะครับเพื่อตอบเพื่อนๆว่ามันมีแผ่นแอร์จริงๆอยู่ในตัวรองเท้า Air Force One จริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมจะทิ้งวิธีการแบบยืดอายุ ไขตัวรองเท้าแล้วกันเนาะวิธีที่ดีที่สุดในการยืดอายุตัวรองเท้านะครับให้ใส่ได้นานๆ10 ปีอัพเลยเนี่ยก็คือการหมั่นใส่มันนะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใส่รองเท้านานๆเนี่ยแล้วนอนอยู่ในตู้โง่ๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับแผ่นโฟมที่ไม่มีการเหยียบไม่มีการยืดหยุ่นมันก็จะเริ่มแข็งแล้วก็กาวมันก็จะเริ่มแบบจากที่เป็นของเหลวก็กลายเป็นของแข็งโดนอากาศเข้าไปไม่มีการขยับทุกอย่างมันก็แบบเซตตัวให้เป็นของแบบกลายเป็นผงอะไรเงี้ยคือเราต้องหมั่นใส่นะครับอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งเนาะสำหรับคนที่มีรองเท้าแบบเก็บเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องคอยหมั่นเช็คนะครับว่าเฮ้ยคู่นี้เราไม่ได้ใส่นานหรือยังวะแบบเราควรจะหยิบมาใส่อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะยืดอายุมันหน่อยนะให้ยางมันมีการเคลื่อนไหวกาวมันมีการแบบได้เคลื่อนไหวได้ไปตามที่ต่างๆนะครับไม่ให้มันอยู่นิ่งๆเฉยๆมันไม่งั้นมันจะกลายเป็นผงแบบนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บกวาดพื้นห้องกันนะครับขนมปัง เต็มพื้นเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายแล้วกันเนาะท้าคนดูต่อแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 800 ไลค์นะครับผมจะมาหารองเท้าแบบอย่างอื่นแล้วกันเนาะมาผ่ากันให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคอมเมนต์แล้วกันเนาะอยากจะดูรองเท้าอะไรนะครับ อยากจะให้ผมผ่ารองเท้าอะไร อาจจะไม่ใช่มือหนึ่งเนาะอาจจะต้องแบบซื้อมือสองมาลองผ่ากันดูนะครับ อยากรู้ว่ามันพื้นรองเท้ามันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับนี่ upper นี้ก็จริงๆเอาไปใช้ได้นะแต่ผมใส่ไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนเท้าใหญ่อันนี้ 11 US นะครับใครมีอะไรอยากจะถามอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์อีกทีกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมาจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.